ครูแอ๋วช่วยสอนมาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆเราจะไปเรียนรู้นิสัยของเด็กคนหนึ่งกันเขาเป็นเด็กดีมากแล้วก็น่ารักนะคะเด็กคนนี้เขามีชื่อว่าหนูยิ้มลูก เอ๊ะว่าแต่ว่าหนูยิ้มเขาทำตัวยังไงนะเขาถึงเรียกว่าหนูยิ้มเด็กดีอะค่ะเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะนี่คือหน้าตาของหนูยิ้มนะลูกเห็นไหมคะเขายิ้มน่ารักมากเลยใส่กระโปรงสีแดงแล้วบ้านช่องเขาก็จัดสะอาดเรียบร้อยมากเลยค่ะ อ่านตามคุณครูนะลูก หนูยิ้มน่ารัก รู้จักเชื่อฟัง จะเดินจะนั่ง ระวังร่างกายหนูยิ้มเขาเป็นยังไงลูกเขารู้จักเชื่อฟังเชื่อฟังใครคะเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ใหญ่พี่ป้าน้าอา ท่านผู้ใหญ่แนะนำอะไรหนูยิ้มก็จะเชื่อฟังจะเดินจะนั่งก็สำรวมกิริยามารยาทนะคะอันนี้คือเด็กดีนะคะลูก ไปดูกันสิแล้วหนูยิ้มก็ทำอะไรอีก วันนี้แม่จ๋า พาไปบ้านยาย ญาติมามากมายหลายหน้าหลายตาเห็นไหมคะนี่หนูยิ้มก็ยังยิ้มสมชื่อเลยนะคะเนี่ยแม่กับพ่อก็พามาบ้านคุณยายนะคะหนูยิ้มก็ทักทายคุณยายยิ้มแก้มปริเลยนะคะ หนูยิ้มน้อมไหว้ แม่ไม่ขายหน้า พูดกับลุงป้า คะขาหน้าฟัง หนูยิ้มเขาเป็นเด็กดีนะคะเรามาดูซิว่าเอ๊ะเด็กดีเนี่ยหนูยิ้มเขาทำอะไร อะไรหล่นมาเนี่ยลูกเอา พูดจาไพเราะน่านี่เด็กดีค่ะเด็กดีก็ต้องพูดจาไพเราะถ้าเด็กๆอยากเป็นเด็กดีเหมือนหนูยิ้มหนูต้องพูดจาไพเราะนะคะอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะลูกหนูยิ้มน้อมไหว้ แม่ไม่ขายหน้า พูดกับลุงป้า คะขาหน้าฟัง นี่คือเด็กดีนะคะเอ๊ะเราไปดูกันต่อสิ เด็กดีอย่างหนูยิ้มเขาทำอะไรอีก เดินผ่านผู้ใหญ่ จำได้ทุกครั้ง ต้องเดินก้มหลัง ระวังกายา เดินผ่านผู้ใหญ่หนูยิ้มก็ทำยังไงลูก ทำยังไงนะ เดินก้มหลัง จำไว้นะลูกนะ เวลาเราเดินผ่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ท่านยืนอยู่หรือท่านนั่งอยู่ เราก็ต้อง เดินก้มหลังค่ะ เดินผ่านผู้ใหญ่ จำได้ทุกครั้ง ต้องเดินก้มหลัง ระวังกายา จำไว้นะลูกนะ ต่อไปค่ะ ถึงเวลากินอาหารแล้ว เป็นยังไงนะ อาหารน่ากินมากเลยเด็กๆเห็นไหมคะ โอ้โห คนตั้งหลายคนแล้วก็ทำยังไงกัน ร่วมรับประทาน อาหารนั้นหนา สำรวมกิริยา พูดจาระวัง เด็กดีเวลารับประทานอาหารเขาทำยังไงกันลูก นี่ ไม่คุยหรือเล่นขณะกินอาหาร เด็กๆจำไว้นะคะ เวลากินอาหารเนี่ย เราต้องสำรวมกิริยาค่ะ เราจะไม่คุยหรือเล่นขณะที่เรากินอาหารเป็นเด็ดขาด มันไม่น่ารักลูก ร่วมรับประทาน อาหารนั้นหนา สำรวมกิริยา พูดจาระวัง แล้วก็ไม่คุยเสียงดังด้วยนะคะ อ่ะ แล้วหนูยิ้มยังมีอีกค่ะ ความดีของหนูยิ้ม ช้อนกลางต้องใช้ ไม่ลืมทุกครั้ง คุณแม่สอนสั่ง ตั้งใจทำตาม เวลาที่เรารับประทานอาหารกับคน อื่นนะคะ เราต้องมีช้อนกลาง และเราจะไม่นำช้อนกลางเข้าปากเราเด็ดขาดนะคะนักเรียน โดยเฉพาะในที่ยุคโควิดระบาด เรายิ่งต้องระวังเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เรารับประทานอาหารร่วมกับคนอื่น เราต้องใช้ช้อนกลาง ช้อนกลางต้องใช้ ไม่ลืมทุกครั้ง คุณแม่สอนสั่ง ตั้งใจทำตาม อย่าลืมใช้ช้อนกลางนะคะ จะนอนแล้วนะคะ ไหว้พระอย่างไร จำได้ไม่ถาม หนูยิ้มกราบงาม 3 ครั้งเข้าใจ อันนี้คุณยายพาหนูยิ้มไปไหว้พระสำหรับเด็กคนอื่นที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ หนูก็ต้องทำตามศาสนาของหนูนะลูก แต่นี่หนูยิ้มเขานับถือศาสนาพุทธ เขาก็ต้องไหว้พระนะคะ ไปต่อกันเลยว่าทำอะไรนะเนี่ย สวดมนต์ไหว้พระหรือทำตามศาสนาของเรานะคะ เด็กดีต้องทำตามผู้ใหญ่ของเราพาทำลูก หนูยิ้มจำคำ แม่พร่ำสอนไว้ เราเป็นคนไทย อย่าได้ลืมตน ค่ะ เด็กดีจะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ ไม่ว่าใครก็ตามที่เขาหวังดีต่อเรา เขาแนะนำเรา คุณครู คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอานะคะ ถ้าเราเชื่อฟังผู้ใหญ่ แล้วเราก็จะทำอะไรไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กดีจะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูแอ๋วช่วยให้เด็กๆได้รู้จักกับหนูยิ้ม ถ้าเด็กๆอยากเป็นเด็กดีจะต้องทำตามตัวอย่างหนูยิ้มนะคะสำหรับวันนี้ครูแอ๋วจากลาไปก่อน ถ้าเด็กๆอยากเป็นเด็กดี อย่าลืมเข้ามาฟังหนูยิ้มอีกรอบ และทำตามหนูยิ้มให้ได้ทุกข้อนะคะ สวัสดีจ้า